ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่กับรายการที่เราเพิ่งนำเสนอมาใหม่ นั่นก็คือ เกมผีสยองขวัญ ห้ามดูตอนกลางคืนเดี๋ยวคุณจะดูตอนเช้าก็ได้ นั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็จะกระซิบทำไมเนี่ยอ๋ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มเกมกันเลย เอาเป็น เราเล่นกับเพื่อนดีกว่าครับ เลือกเป็นตัวอะไรดีนะ เล็กจอนะครับหัวลานาตบดี เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าเจคนะครับ ไปเลย let's go รอมันโหลดก่อนนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดมากอ๋ออย่าลืมนะครับ ผมเป็นคนที่ขี้กลัวผี คือไม่ได้แบบกลัวแบบกลัวสุดๆเลย ไปถึงขั้นแบบ ยังไม่ได้กรีดเสียงดังเลยขนาดนั้นบ้างครับไปกรีดบ้างครับ รอโหลดเกมแป๊บนึงนะครับ เราตื่นขึ้นมาแล้วกับเพื่อน ถ้าในตัวเกมเขาบอกว่าจะให้เราหนีจากสัตว์ประหลาดที่สวัสดีเพื่อน มีอะไรบ้าง แล้วก็เจอนี้เลยครับแชท ย่อด้วย เปิดไฟฉาย วันนี้ผมจะมาหาลูกซองให้ได้ครับ ได้ครับผมจะมาหาลูกซองให้ได้ สวัสดีมีใครอยู่ไหมประตูตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ห้องนี้ มีของให้เก็บไหมเฮ้ยเดี๋ยวมีของให้เก็บครับคืออะไร คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาคืออะไรเฮ้ยเจอยา เราต้องย่องด้วยอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าให้ลองย่องไหม เฮ้ยไม่มีใครอ้าวห้องนี้ล็อก ห้องนี้ เฮ้ยเพื่อนมีปืน เพื่อนมีปืน อันนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้ มันเอาไว้ล่อผีหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนจะกลัวมากเลยทุกคนก่อน เคไม่มีใครแล้วครับ เปิดประตู เปิดไม่ได้มันล็อก ทุกคนเพื่อนปืน เฮ้ยเพื่อน เราไปยิงผีกันเลย แกอยู่ไหน ออกมาเลย ตอนนี้เราแค่ต้องหากระสุนก่อนนะครับ แกอยู่ที่ไหน ออกมา เวลาที่ผีจะมาหรือเปล่า ใช่แต่ตัวนะ จะตายตัวได้ เอฟได้เอฟได้ดิเอฟได้ เอฟดิ ยังไปเคยได้ไหม ดูกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ มันจะไม่มีใครเลยนะครับ เฮ้ยไปเพื่อน โอเคเราไม่ต้องกลัวครับเรามีปืน เข้ามาดิไอผีหน้าโง่ หยุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกไป อย่า เข้ามา อุ้ยมีแอบ เมื่อกี้ผมตกใจมากเลยนะครับ ผีมันตามไล่ล่าผมเลย easy easy ยังไงล่ะเพื่อนมันยากมากเลย อยู่ไหมโอเคไม่อยู่นะครับ โอ้ยตายแล้วก็สูงก็จะหมดแล้วเลย ไปอยู่ได้ไหมไปอยู่ ขอเอฟก่อนนะครับ ดูกล้องวงจรปิด ปิดไฟฉายก่อนนะครับ ดูกล้อง มีใครไหมไม่มีผีเลย อุ้ยตายแล้วศูนย์ อีกนัดหนึ่งผมมีหนึ่ง เอ๊ะสวัสดี มีใครอยู่บัว เหมือนจะไม่มีใครนะครับ เดี๋ยวห้องนี้เปิดได้ โอ๊ยติด อ๋อห้องนี้ใช่ เฮ้ยเพื่อไปอีกห้องนึงไปเจอเพื่อนอีก อาจจะมีที่แอบอยู่นะครับ ไอ้กระป๋องอันนี้ทำอะไรได้ไหมฮะ ส่งเสียงก็ไม่ได้ ทำอะไรได้ เดี๋ยวก็แอบก่อน ทุกคนจะปิดว่ามีตัวอะไรบ้างไหม โอเคยังครับ อันนี้จะเป็นอันที่ล่อครับล่อให้มันเฮ้ยนี่ไงมันมาแล้ว อ๋ออันที่ค่อยล่อ มันโอ้ยได้ยังไง อ๋อมันมาจากทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูว่ามันออกไปยัง มันยังไม่ออกเลยครับมันอยู่ในห้องผม โอ้ไม่ไม่ออกไป ไอผีหน้าโง่ เฮ้ยไปเปิดประตูไว้ทางโอ้นี่เปิดประตูไปครับ ดูก็จะปิดก็ว่าทะลุไปทางนี้ไหม เฮ้ยมันมีสองตัว อ๋อเพื่อนเราตายไปตัวนึง เพื่อนเราตายก็นับด้วยเหรอเนี่ย มันไปยัง ไปยังอะ ผมกลัวมัน กระโดดใส่หน้าครับ ผมไม่เอาดีกว่าเอาไปคลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้กระโดดนะครับ เฮ้ยผมออกจากเกมไปหาเซิร์ฟ เล่นใหม่ดีกว่า โฆษณาเอียกูก็ตัดภาพโฆษณา โอเคครับวันนี้ผมจะมาเริ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เราจะเล่น เหมือนเดิม ในเกมสุ่มนะครับ ผมกับเพื่อนประมาณ10กว่าคนหรือ20กว่าคนก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนเยอะผมยิ่งดีครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนตายเยอะผมยิ่งเย่เลยเนี่ย เซิร์ฟนี้มีใครไหมอ๋อนี่ไงมีเพื่อนอยู่ เพื่อนแล้วเข้ารีบไปหาของ เปิดประตูมีใครไหม ไม่มี เปิดห้อง เปิด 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 ไม่มีอะไรนะครับ งั้นผมไปเอาปืนเลยแล้วกัน เอามันไปไม่ได้ครับ งั้นขอตัวไปเอาปืนก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นถุงอะไรด้วยครับผม ไปไม่ได้ครับแต่เราวิ่งกลับไปหาเพื่อนดีกว่าเพื่อน มันมีถุง เดินได้เพื่อนผมก็แอบในห้องน้ำได้ไหม แอบในห้องน้ำแอบตรงโถส้วมด้วย ล้างหน้าได้ไหม สำหรับเกมนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามหรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย